มันสี่เหลี่ยมเนาะมันเป็นกระดาษสี่เหลี่ยม มันเป็นกระดาษสี่เหลี่ยมแล้วเพิ่นขีดจากแกนึงมาฮอดตรงข้ามกันสุดแก่ทั้งทั้งสี่แก่นั่นล่ะ บาดนี้บ้านกลางมันทะแยงมุมเบิดแล้วบาดนี้ มันสิเป็นทั้งเบิดสี่ห้องห้องที่แรกนั่นเพิ่นสิเขียนเลขสามใส่ เพิ่นสิเขียนเลขสามใส่ห้องที่หนึ่ง บาดนี้ห้องที่สองเพิ่นสิเขียนเลขห้าใส่แล้วห้องที่สามเพิ่นก็เขียนเลขห้าใส่ห้องที่สี่สุดท้ายเพิ่นเขียนเลขหกใส่ บาดนี้โอ้ยอิหยังคือยากคักแท้คือหลายตัวตัวที่แรกล็อกที่แรกมีเลขสามตัวหนึ่ง ล็อกที่สองมันมีเลขห้าล็อกที่สามก็มีเลขห้ามาล็อกที่สี่สุดท้ายคือเลขหกตัวเดียว มันมีเลขสามตัวมีหกห้าสามตัว
มีหกห้าสามบ่พ่อ
สงสัยยามนั้นเป็นห้าสามหรือบ่กับหกห้าเป็นสันมีสองคู่นี่แหละถ้าสิแม่นข้างล่าง
มีหกห้าสาม
ย่านสิมาข้างล่าง อยากได้แบบนี้แม่นบ่ว่าซั่นมาสิพาไปเอาเพิ่นก็มาจับแขนโลดมาจับแขนแบบบ่เยี่ยมบ่อายเลย บ่มักแบบจังซั่นเด้เพิ่นว่าซั่นเพิ่นว่าสิมาบอกเพิ่นว่าซั่นเพราะว่า ปู่ขาวเพิ่นบอกไว้เพิ่นว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นบอกไว้ให้มาบอก กลับมามาไปเบิ่งสิพาไปเบิ่ง นี่เห็นบ่เพิ่นก็ชี้หน้าพ่อพร้อมชี้หน้าว่า เลขเบื้องบนเลขเบื้องล่างของเพิ่นเด้นี่ นี่ล่ะเลขเบื้องบนเลขเบื้องล่างของเพิ่นเด้นี่ว่าซั่นสามหาสามหาเบื้องล่าง หาสามเบื้องบนว่าซั่นเพิ่นว่า
แล้วก็ ขีดเส้น กากบาทตรงกลางนะครับแล้วก็มีตัวเลข เลขสามเลขห้าสองตัวแล้วก็มีเลขหก เลขหกนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ
กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ติดตาม และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนจากทรัพย์เทวดา ด้วยนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็สวัสดี ครับสำหรับวันนี้ก็วันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับก็มาพบกับ ช่องทรัพย์เทวดานะครับช่องทรัพย์เทวดาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทรัพย์เทวดาด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราจะ ไปติดตามตัวเลขความฝันของพ่อสมศักดิ์กันนะครับวันนี้แอดจะ ได้โทรไป ตามความฝันของพ่อสมศักดิ์ให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมนะครับที่ติดตาม รอคอยความฝันของพ่อสมศักดิ์นะครับสำหรับงวดที่แล้วนะครับ พ่อก็ให้ ตัวเลขหนึ่งหกเจ็ดนะครับสำหรับวันสุดท้ายที่แอดได้สรุปไปนะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็มี สองหกเจ็ดนะครับ สำหรับ ก็ถือว่า เข้านะครับเพราะว่าเลขหกกับเลข เก้าก็ เป็นตัวเดียวกันนะครับถ้าใครไปตัดเล่นก็น่าจะมีโชคลาภนะครับสำหรับงวดที่แล้วนะครับ แอดก็ พอดี สิ้นเดือน หวยออกแอดก็ติดภารกิจที่บ้านนะครับก็เลยไม่มีเวลาที่จะทำคลิป ให้ตัวเลขที่ คลิปไหนที่ที่ ที่ตัวเลขเข้านะครับแอดก็ไม่ได้ตัดคลิปให้นะครับก็ สำหรับความฝันของพ่อสมศักดิ์ก็ถือว่าเข้านะครับเพราะว่าเลขหกกับเลขเก้าตัวเดียวกันนะครับหนึ่งหกเจ็ดนะครับที่พ่อให้มานะครับ สำหรับงวดนี้เราก็ไปติดตามรับชมรับฟังดูนะครับว่าพ่อจะได้ตัวไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปรับฟัง พ่อสมศักดิ์ได้เลยครับ
เพียงดอกให้เผยแพร่พี่น้องไปโลด เพิ่นนี่
บอกพระอาจารย์เลย
เออเอา
ครับ
เออข่อยก็ได้ยินอยู่ข่อยก็ได้ยินอยู่เอา
อ่าเพิ่น ปูเราก็ฟังอยู่
เออฟังนำกันล่ะพอจำ ฟังนำกันล่ะเฮา
ฝัน ฝันเห็นปู่ดำเพิ่นกำลังสอนหนังสือพวกพวกแม่ขาวอยู่สี่คน
อืม
เพิ่นกำลังสอนหนังสือเพิ่นว่าเพิ่นเขียนหนังสือให้ตัวเฮาบ่เป็น แม่แม่ขาวนั่น
อ๋อ
ครับ
เพิ่นว่าอันเขียนมุนมุนนี่เขียนจังซี่เขียนได้จังไดเขาสิฮู้ได้จังไดเพิ่นเที่ยวว่าหันเพิ่นให้มื้อสุดท้าย หนึ่งหกเจ็ดน่ะ
ครับ
เพิ่นบอกให้เขียนหนึ่งหกเจ็ดให้เขียนมุนมุนนี่นี่จำก็บ่ได้เขียนเขาคือสิอ่านออกพาไปบอกเขาว่าท่านปู่ดำว่า
อืม เออ แม่นแม่นอยู่ได้ยินเฒ่าพ่อเฒ่าพ่อว่าอยู่หกกับหกกับเก้ามันตัวเดียวกัน
อืม
บาดนี้บาดนี้เพิ่นก็เลยเพิ่นก็เลยว่าเอาจังซี่พวกที่เจ้าบ่ได้เรียนหนังสือว่าซั่นพวกเพิ่นเป็นนัก
อืม
เจ้าบ่ได้เรียนหนังสือ
อืม
ข่อยสิสอนที่เจ้าให้เจ้ามามามาเฮียนอยู่หน้าเฮือนข่อยหน้าบ้านข่อยว่าซั่น
อืม
เพิ่นก็เลยมีกระดาน เป็นกระดาษจังไดดอกเป็น กระดาษพลาสติกสีดำๆว่างอันตั้งอยู่อัน หน้ากกกข้าว ปรากฏว่าเขาไป พอเขาไปฮอดวัดจอดรถก็ได้จอดรถเดี๋ยวเห็นนั่นโอ้แม่ขาวคือหลายแต่เพิ่นไปเฮ็ดหนังน้ออยู่หันบาทนี่ว่าซั่น ผู้ใดปูสาที่เพิ่นน้อมีแต่ชุดขาวๆว่าซั่น บาดพอจะไปฮอดแล้วล่ะแม่นพวก ในยาอุสานั่นล่ะเพิ่นนั่งอยู่พวกชุดขาวซึ่งเบิดสี่คนอยู่หั่น บาดนี้
อืม
กระดาษกระดาษขาวๆเพิ่นเป็นบอร์ดเพิ่นเนี่ยเอาตั้งไว้ บาดนี้ปู่ดำก็ถือไม้แส้อันเพิ่นว่าเพิ่นสิตีผมเสียวก่อน
อืม
เพิ่นเอามาซี่ใส่นี่มันเป็นจังซี่ฮู้จักบ่ว่าซั่นเพิ่นว่า เขียนจังซี่นี่สี่เหลี่ยมมันเป็นจังซี่
สี่เหลี่ยม
บาดนี้ก็ขีดลงจังซี่เฮ็ดจังซี่บาดนี้ พอพอโดนเติบผมก็ลุกขึ้น พอจะลุกขึ้นไปเฮ้ยเฮ็ดจังซี่มันแม่นผมบอกว่าซั่นผมว่า บาดนี้ทั้งปู่ดำว่าเฮ้ยเจ้านี่มากเรื่องว่าซั่น เพิ่นว่าให้ เจ้านี่มากเรื่อง ไปนั่งอยู่ฝุ่นว่าซั่นก็เลยไปนั่งเบิ่ง
อืม
บาดนี้มีแม่ขาวผู้นึงลุกขึ้นอยู่กลางกลางหมู่ลุกขึ้นหันบนแม่ยาบุษาเด้
เออ
ลุกขึ้นไปก็ไปขีด เอาซอกขีดขีดวางแก่ต่อแก่ใส่กัน
อืม
ทั้งสี่แก่ขีดกากบาทอยู่กลาง บาทเพิ่นก็ขีดเขียนอยู่วางกลาง สิพ่อสิพ่อเข้าใจบ่แบบ ฟังเด้อ มันสี่เหลี่ยมเนาะมันเป็นกระดาษสี่เหลี่ยม
เขียนแค่
มันเป็นกระดาษสี่เหลี่ยมมาเพิ่นขีดจากแก่นึงมาฮอดตรงข้ามกันสุดแก่ทั้งทั้งสี่แก่นั่นล่ะ บาดนี้บางกลางมันทะแยงมุมเบิดแล้วบาดนี้ มันสิเป็นทั้งเบิดสี่ห้องห้องที่แรกนั่นเพิ่นสิเขียนเลขสามใส่ เพิ่นสิเขียนเลขสามใส่ห้องที่หนึ่ง บาดนี้ห้องที่สองเพิ่นสิเขียนเลขห้าใส่และห้องที่สามเพิ่นสิเขียนเลขห้าใส่ห้องที่สี่สุดท้ายเพิ่นเขียนเลขหกใส่ บาดนี้โอ้ยอีหยังคือยากคักแท้คือหลายตัวแท้บาดอีหยังมีทั้งเลขหกเลขห้าเลขสามตัวนี่ว่าซั่น เขียนไปทั่วต้น อยู่ซื่อๆไม่แสบเมียเนาะดอกว่าซั่นแล้วว่าให้ ไม่แสบสิเมียเนาะซ้ำดอกว่าซั่น บาดนี้แล้วเว้าแล้วแล้วก็บ่ตีดอกแล้วก็เว้าใส่ซื่อ บาดนี้ จัง จังว่า ผมว่าจังซี่ว่าเลขเที่ยวนี้บ่ มันน่าสิมีสามห้าห้าสามหรือบ่ก็สามหกหกสามหรือบ่ก็หกห้าอยู่นี่แหละซุ่มนี่ล่ะหกสามห้าห้าสามหกนี่แหละคือว่าสิแค่นี้เลขห้ามีสองตัว ตัวที่แรกล็อกที่แรกมีเลขสามตัวนึง ล็อกที่สองมันมีเลขห้าล็อกที่สามก็มีเลขห้า ล็อกที่สี่สุดท้ายคือเลขหกตัวเดียว มันมีเลขสามตัวมีหกห้าสามตัว
อ๋อมีหกห้าสามบ่พ่อ
สงสัยยามนั้นเป็นหาสามหรือบอกกับหกหาเป็นสันมีสองคู่นี่แหละหาสีแมนข้างล่าง
มีหกห้าสามอ๋อ
ย่านสีมาข้างล่าง
เลขมีอยู่สามตัวเนาะพ่อเนาะ
ครับมันมีสามตัว
สามตัว
ตัวที่แรกอยู่ห้องที่แรกคือเลขสามเด้อ
เขียนเขียนเขียน
ห้องที่แรกคือเลขสาม
เออ
ห้องที่สองคือเลขห้า
เออ
ห้องที่สามก็คือเลขห้าห้องที่สี่คือเลขหกบาทนั่นละ
เออ
มันมีแค่สามตัวเท่านั้น
อืม
เลขห้ามีสองตัวหรือมันสิเบิ้ลห้าห้าพร้อมบ่หรือจังไดมันก็เป็นสี่
อืม
บ่ดอกบ่ดอก ห้าหกล่ะห้าหก
มันสิเป็นห้าหกบ่หรือสิเป็นห้าสามสามห้า
ห้าหกสามห้า
มันมีหาสองตัวจ้ะ
แต่ว่าแต่ว่าสามห้านี้ มือเลขออกบ่โดนปานใดเด้บ่ทันโดนปานใด อันพ่อฝันฝันว่ามีผู้หญิงมาหาอยู่เฮือนนี่แหละมาหาแล้ว
อ่า
มากับ มา มาสิมาข่มขืนพ่อสิมาฆ่าพ่อนั่นล่ะ
โอ้
แต่ว่า พ่อก็ว่าโอ้ย มาเฮ็ดทั่วทีปทั่วแดนบ่แม่นแนวเด้ข่อยมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองพุ่นเด้ข่อยอยากอายคนอย่ามาให้จังซี่ว่าซั่น
อ่า อ่า
เอาสิเฮ็ดจังซี่จังไดอันฮู้จักว่าเจ้ามักแนวนี้ข่อยสิเอาให้นี่จังซี่แม่นบ่เพิ่นก็ยกกระดาษขึ้นแจ้งวึบๆกระดาษใบเดียวอยากได้แบบนี้แม่นบ่ว่าซั่นมาสิพาไปเอาเพิ่นก็มาจับแขนโลดมาจับแขนแบบบ่ยิ้มบ่อายเลย บ่มักแบบจังซั่นเด้เพิ่นว่าซั่นเพิ่นว่าสิมาบอกเพิ่นว่าซั่นเพราะว่า ปู่ขาวเพิ่นบอกไว้เพิ่นว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นบอกไว้ให้มาบอก กลับมามาไปเบิ่งสิพาไปเบิ่ง ก็มีเฮือนหลังนึง แล้วก็เฮือนหลังนั้นก็ คือจังเป็นถ้ำเป็นหยังล่ะเป็นเฮือนอยู่ให้เป็นเฮือนอยู่ ไปฮอดแล้วบาดนี่เราก็เลยว่ายืนท้านี่ก็เลยยืนเขาจะยืนอย่างนั้นแล้วแล้วก็ แกแกเสือกเสือกเป็นคือจังนี่ปั่นจันอยู่หั่นแล้วไปแกเสือกขึ้นมาปรากฏว่าเสือกนั้นย้อนลงไป อยู่ในวังคือปั่นจันมันเป็นหลุมเป็นหลุมตักน้ำกินบักเลิกเลย
สร้าง เป็นสร้าง
มันเป็นสางอยู่หั่นแล้วก็ดึงขึ้นฟังเสียงดึงขึ้นคือมันกองแห้งวางอยู่ในโบสถ์อยู่ในถ้ำดังเฮ้อเฮ้อเฮ้อขึ้นมายืนฟังอยู่ ไปดึงขึ้นมาแล้วดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาจนมาหอดปั่นจันจัน จนมาหอดสุดๆแล้วเป็นสีไฟออกมาขาวจานพานคือแสงดาวเลย บาดนี้เราก็เลย จับเอาจกเอาแน่นกระบังไม้ไผ่นั่นขึ้นมา จกขึ้นมาแล้ว นี่เห็นบ่เพิ่นก็ซี้หน้าพ่อพร้อมซี้หน้าว่า เลขเบื้องบนเลขเบื้องล่างของเพิ่นเด้นี่ นี่ละเลขเบื้องบนเลขเบื้องล่างของเพิ่นเด้นี่ว่าซั่นสามหาสามหาเบื้องล่าง หาสามเบื้องบนว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
บาดนี้พ่อก็เลยโอ้ยสิโทรไปหาพระอาจารย์มันเนาะผู้ฝันเนี่ยนี่เนาะบาด
อืม
พอดีโทรศัพท์บ่มีเงินมื้อแฮงอึดเงินบ่ซั่นเดียวนี่
<laughs> มืดตลอดแล้วพ่อใหญ่
โอ้ยว่าสิโทรไปหาอึดเงินว่าซั่น
พ่อใหญ่ศักดิ์ โอ้ยพ่อใหญ่ศักดิ์
บาดนี้พอฝันอย่างที่แล้วล่ะ พอดีตกกลางคืนมาทั้งน้องสาวอยู่ดอนมันโทรมาหาบาดว่าอันพ่อกันถ้าพ่อไปเมื่อใดไปพร้อมกันเนาะเฮา
อืม
อัน ลูกสิเอาพระพุทธรูปไปถวายว่าซั่น
อ่า
ไปถวายอีกพระพุทธรูปสามองค์ว่าซั่น
อ่า
ว่ากันพระพุทธพระพระพุทธรูปองค์น้อยหรือองค์ใหญ่เนาะบาดถ้าองค์ใหญ่นี่ก็สิได้ว่าคำถวายคุณแล้วคันองค์น้อยมันยังธรรมดาแน่ว่าซั่น
อืม
ถ้าองค์ใหญ่ๆก็สิได้ว่าคำถวายคุณแล้วเนาะบาดนี่คือว่า
น้อง
ไปก็ไปที่ผมก็เลยวางที่
ผู้น้องข่อย
ไปก็ไป
ผู้น้องข่อยบ่พอ
ครับเราโทรมาหา
เออเออให้ส่วนเรามานำมาบ่เป็นหยังดอกเอิ้นเอิ้นเรามานำ
เราโทรมาหาแล้วว่าเราทุกข์แล้วเดี๋ยวทุกข์ทุกข์ว่าซั่น
โควิด
ตั้งแต่พักแล้วเจ็บแล้วปวดแล้วโรงงานเราก็ถือปิดลงโดยปริยายเลยมันคนงานก็บ่ได้อยู่เฮ็ดงานอยู่หันแล้วว่าซั่น แล้วว่ามันปิดตัวลงแบบคือยังโควิดนี่แหละ
เออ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 
แล้วก็ มันก็บ่มีราคาคนเขาก็เขากลับบ้านกลับเมืองก็บ่มีงานเฮ็ดจักเฮ็ดจังไดว่าซั่น
อืม
มีมีพระพุทธรูปซื้อไว้ บูชาซื้อไว้แล้วก็บ่ได้ไปถวายจักเทื่อ
อืม
ให้ไปพร้อมกันเนาะพ่อเนาะ
อืม
ไปเด้อว่าซั่นคันบ่มีผู้มานำลูกอยู่ทาง ทางสกลทางนครพนมทางอันอุดร
อืม
ลูกก็สิไปกับผัวลูกระหว่างสิเข้าไปสองครอบครัวเฮาว่าซั่นเนาะว่า
อืม
กลับกลับมาที่ละกลับขึ้นมาตัวสิมามื้อใดก็บ่เป็นหยังเด้เพราะว่าปู่เพิ่นก็เป็นห่วงลูกอยู่ว่าซั่นจักสิ
อืม เออ
มิดเลยแม่ก็ว่าสิ
อืม
อันเอามิดหลายเพิ่นก็เป็นห่วงไอ้จักเป็นฮ้ายเป็นดีเพิ่นก็สิเป็นห่วงเพิ่นแล้วว่าซั่น
มาหามาหาเพิ่นล่ะ
เพราะ เฮ็ดมาสร้างก็เลยว่าสิ
เออมาเปิดหูเปิดตา
บาดนี้ บาดก็เลยเว้าให้เพิ่นฟังแล้วบาดเพิ่นก็เลยว่า ก็พอแปลเลขให้ฟังพร้อมเพิ่นก็เลยว่าเอ้า คันว่าจังซี่มันเป็นเลขเลขปริศนาได้พอว่าซั่นเพิ่นว่ามันเป็นปริศนาธรรมตัวว่าซั่นปริศนาธรรมจังได
อ๋อ เลขสามตัว
แล้วก็ว่าเลขเบื้องล่างก็คือ คือสามห้าเบื้องบนก็ คือห้าสามนี่มันหมายถึงปริศนาเด้มันก็คือบนคือล่างนั่นล่ะว่าซั่น
อ๋อ
จังว่าเราเว้าแล้วเลยคือพ่อเบิดสิสิบ่ได้จักเทื่อผมบ่ได้จักเทื่อนี่สงสัยสิเป็นปริศนาธรรมอีหลีนี่ล่ะ
งวด
อ๋อ
คันว่าเก้าสี่นี่บอกคักๆบอกข้างล่างคักๆแล้วก็ไปซื้อแต่ข้างล่างบาดเพิ่นก็พาไป เพิ่นก็มาหาอีกก็คืนมื้ออื่นเช้ามันจะออกซื้อแต่ก็ซื้อแต่ข้างล่างบอกบ่ซื้อข้างบนบอกว่าซั่น
เออแม่นเราก็บอกอยู่
ผู้ซื้อก็ซื้อโพดเพิ่นก็ว่าก็เป็นปริศนาธรรมที่เพิ่นสิบอกผมผมบ่ได้
ตอนเก้าสี่ งวดเก้าสี่แล้ว
ครับ
พ่อเพิ่นสิบอกเพิ่นสิเป็นกรรมนะ
ก็บอกนะ เราบอกอยู่
แมนครับ
บาดนี้
แม่นได้ยินอยู่
บาดนี้ จังมาคิดพ้อถ้าน้องผู้นั้นบ่เว้าให้ฟังจังซี่บ่คิดพ้อว่าปริศนาธรรมเลยเป็นมาทุกงวดที่ผมบ่ถือเป็นแบบนี้ตลอดเลยว่าซั่น
เก้าแปดศูนย์
เป็นปริศนาธรรมบาดนี้ให้แม่นปู่ขาวเป็นผู้บอกซ้ำอันเป็นผู้บอกให้มาเอา ให้ผู้หญิงมาเอาขึ้นให้ ผู้หญิงผู้นั้นแล้วซี้หน้าผมแล้วว่า
ไป
แล้วว่าอัน แล้วซี้หน้าแล้วก็ตอกเน่าใส่ผมพร้อมนี่อย่าลืมเด้อนี่เลขปริศนานี่นี่เลขเบื้องบนเด้นี่เลขเบื้องบนเพิ่นเบื้องล่างเพิ่นผู้เพิ่นบอกมาว่าซั่นบาดมือหลังต่อมาบาดมาฝันเห็นปู่ขาวมาหาผมอยู่บ้าน มาหาอยู่บ้านแล้ววะเห็นบ่ใส่เข้ามาแล้วเห็นบ่ เห็นบ่ นี่บ่ โอ้ยเห็นแล้วมาบอกผมแล้ว นั่นเลขเบื้องบนเด้อหาสามนั่นเบื้องบนสามหาอยู่เบื้องล่างว่าซั่นบอกจังซี่ จังจังวันนี้นะจนมาฮอดปานนั้นน่ะว่าสิโทรหาพระอาจารย์มื้อคืนมาฝันมื้อคืนนี่เลยนอนอยู่นี่ นอนฝันเห็นเพิ่นสอนเพิ่นกำลังสอนหนังสือกันปู่ดำน่ะกำลังสอนว่าว่าผู้หญิงซุมนี้เขียนหนังสือให้ผมอ่านบ่เป็นเฮ็ดบ่เป็น เขียนให้จังได๋ก็เขียนทั่วทิศทั่วแดนเขาสิอ่านได้จังไดว่าซั่นก็เลยเพิ่นก็เลยสอน เพิ่นก็เลยสอนเพิ่นก็ติดต่อมาสองมื้อเด้มื้อนึงเพิ่นก็ว่าบ่ได้มาเพิ่นมาบอกไว้บ่ได้มาดอกสิได้เรียนหนังสือว่าซั่นเพิ่นสิสอนหนังสือยาอยู่พวกยาอยู่ว่าเขียนบ่เป็นจักคนเขียนเลขว่าซั่นเพิ่นว่าบาดนี้เพิ่นก็เลยได้มาเรียนอีหลีมื้อคืนนี่เห็นเพิ่นแล้วว่าไปปรากฏว่าเพิ่นก็นั่งนี่ดีนั่งตบหมอบตบขาเลยว่าไผปูสาดให้เพิ่นนอกว่าถ้าเบิ่งศาสตร์ก็มีอยู่ศาสตร์ดีๆปูงามๆแล้วก็นั่งอยู่จำไว้ดีๆเด้ออันเลขรุ่นนี้มันมีเลขแค่สี่ตัวแต่เป็นเลขแค่สามตัวมันสิไปสองตัวก็ได้มันสิไปสามตัวก็ได้สิไปบนก็ได้ไปล่างก็ได้จักสิไปไสแต่ว่ามันสิเป็นปริศนาธรรมอยู่ระวังมันสิเป็นปริศนาธรรมมาตลอดเลยต้องฟังเสียงเพราะว่าน้องอยู่ดอนแล้วบอกฟังโอ้ยมันก็คือความเล่าดีจังบ่ถือจังเทื่อหนึ่งหกเจ็ดเขามาบอกสองหกเจ็ดก็เห็นอยู่หน้าหน้าเอิกของเพิ่นสองหกเจ็ด
หกกับเก้ามัน
ก็เห็นอยู่นะ
หกกับเก้ามันตัวเดียวกันเลขอยู่นี่
ครับนั่นละหกกับเก้าก็ตัวเดียวกัน
กับพอยีศักดิ์ตัวว่าเองมันบ่ยำมายำนี่ก็ได้
งวดว่างหันแปลงได้พ่อหก
งวดว่าอื่นก็บ้งบ้งจักสิแตกก็ใส่สองหกเจ็ดกับหนึ่งหกเจ็ดไปเลย
สองตัวบ่ได้เอาบ่พ่อ
บ่ซื้อสองตัวนี่ซื้อแต่สามตัวหนึ่งหกเจ็ดกับสองหกเจ็ดไปเลยกับเจ็ดสิบเอ็ดนั่นคือ
อืม
คือจังเกิด
ก็ไปออก
มันก็ไปออกเก้าเจ็ด
ศูนย์เจ็ด
มันก็ไปออกศูนย์เจ็ดอันหนึ่งเจ็ดมันก็ไปออกศูนย์เจ็ดโอ้ย
พ่อก็พ่อก็บ่ซื้ออันหกเจ็ดหกเจ็ดแล้วก็หกตีลังกาเป็นเก้าบ่
ซื้อก็หกเจ็ดเนี่ย
มันบอกคือพ่อบาทมันออกมานี่จังจริงจังโอ้ยคือเลขเก่าเนาะปฏิวาอยู่
เจ็ดเก้าก็บ่ซื้อเลย
หก หกกับเก้าตัวเดียวกันเด้พ่อหกกับเก้านะ
โอ้ ตัวเดียวกัน
ก็บ่ซื้ออีก
<laughs>
แต่ว่าโอ้ยไอ้ก็เชื่อเลยซื้อหลายก็เบิดแล้วเงินบาท
โอ้ ย
บ่เงินบัดนี้พอยีศักดิ์
โอ้ยเพิ่นให้เพิ่นให้คักปานนั้นก็ยังบ่ได้เนาะพ่อเนาะ
บ่มีเงิน มัน โอ้ย นี่นั่น
แม่นอยู่อันตอนไปเฮ็ดตอนเพิ่นเขียนหนังสือให้นั่นเพิ่นก็เขียนให้เลขเจ็ดก็เห็นคักว่าเลขเจ็ดอีดี
คนเดียว
ผมก็ว่าอันข้าไผฟ้าเลขเจ็ดนี่บ่ได้เด้อพวกเจ้าสำนักคือเลขเจ็ดก็คักเด้อคันฟ้าเลขเจ็ดนี่บ่ได้แต่ว่าพระอาจารย์ผู้เพิ่นเอาขึ้นเพิ่นเฮ็ดคักว่าซั่นนั่นเลขตัวเลขเก้าเลขหกอันผู้ที่มานั่งอยู่นำผมนั่นเพิ่นว่าอันโอ้ยเลขหกตัว
เอา
สามหาเบื้องล่างซื้อเอาซะถ้าถือแล้วเฮ็ดในปูเพิ่นให้มันแล้วแล้วนั่งก้มหน้าตำงอบปูซั่นผมแล้วโอ้ยแต่ที่ตนได้ยินแล้วเว้าแบบนี้บ่เห็นเล่านะมือปูเขามาหาอยู่บ้าน
เขาก็เห็นปูขาวได้โดนแล้ว
เห็นเห็นภูเขาคักเลยสองเที่ยวละเที่ยว
โดนแล้วเห็นตั้งแต่ที่แรกปูแต่เขาก็เห็น
พ่อ พ่อก็อย่าลืมมันหกสามเก้าสามนำเด้อ หา
มันเป็นอยู่บ่แนว
หา หามีหกหามีหกสามหามันเป็นหกสามนำหกหกกับเก้าก็ตัวเดียวกันหามันเป็นหกสามเก้าสาม
เก้าสามตัวหนึ่ง
อัน ผมมือขึ้นมือขึ้นนี่นอนอยู่ก็อธิษฐานอธิษฐานว่า ให้สามตัวโลดเด้อบาดนี้สิสร้างให้แล้วว่าซั่น แต่พระอาจารย์เพิ่นประกาศให้ทั่วราชอาณาจักรเลยสิประกาศเอาให้แล้วเลยบาดนี้ว่าซั่น บ่องซี่ล่ะ
โอ้ไปก่อน
ละใต้ทูบบ่ใต้อยู่ห้านพระได้บาดนี้ผมเฮ็ด ผมบ่ผมบ่เครื่องของผมไปใต้อยู่กลางเดินบาด
อืม
ผู้ใดมาแต่ไสก็มาง่ายๆมาบอกผมอยากได้สามตัวว่าซั่นสิแล้วไว้ว่าซั่น
สามสามตัวก็ได้จับอันหกห้าสามก็ได้ตัว หรืออันห้าหกสามประมาณนี้ได้อพ่อ
จักมันสิเป็นจังไดคือจังมันสิออกสามห้าหก
นี่ล่ะถ้าถ้าสามตัว
หกห้าสามคือจังมันสิเป็นจังซี่ล่ะเดียว
ถ้าสามตัวก็จับอยู่สามตัวนี่ล่ะ ห้าสามหกหรือ หกห้าสาม หรือสิเอาห้า
จะมา
หรือสิเอาห้า
หามีสองตัวอยู่หั่น
ครับหรือสิเอาห้าห้าสาม ก็จับใส่เอา
มันมีหาสองตัวนี่อยู่เดียวได้เป็นจังไดบ่เดียว
ครับหรือที่จะ
มันสิมันสิเฮ็ดเท่าอยู่
อ่าท้องตัวนี่ใส่เขียวอยู่ทั้งสองอย่าง
หรือที่จับห้าสามห้านำก็ได้จัก
นี่ละอันตัวแรกๆของปูขาวนี่ละตัวนี้ละเป็นตาญาติเป็นตาแมนตัวนี้ล่ะ
อืม
สามห้า
พ่อเพิ่นบอกว่าคันถือแล้วเราไปเฮ็ดให้ปู่ให้มันแล้วให้เพิ่นสาลิตนเพิ่นนั่งก้มอาหน้าตำงอบอยู่ว่าซั่นโอ้ยตาลิตนว่าซั่นฟังเสียงเบาคือจังเราสึกอุกใจคัก
ฝันเห็นหอดเพิ่นมาสะที่ดินเพิ่นก็ฝันเห็น
เห็นฮอดซากขี้ดินพุ่น
ปู
อืม
ปูดำมา
ปูดำนั่นตาลิตนว่าซั่น
ผู้ดำน่ะ
เห็นฮอดแล้วซากขี้ดินกับบันผู้
ผู้ใดบ่สะก็นี่แหล้ว
ซัก
ผู้หนึ่ง
ผู้ดำผู้ดำนี่แหล้วสะอยู่นี่ผู้ดำผู้อยู่วัดนี่แหล้วสะจนมือแตก
มุง ผู้ดำเพิ่นซาเอาเองเพิ่นซาอยู่ฟุตบาท
นั่นแหล้วข่อยนี่เราสะเองอ่ะถามไปยี่ต้อง
ปูดำอยู่วัดละ
เฮ้ยตกห้องเรียน
รถไถเบิ่งจัง จนมือแตกหมดนี่สะอยู่ผู้เดียวข่อย รถไถจนโอ้ยเหลือตนข่อยข่อยยี่ต้อง
อันผู้ดำเพิ่นซาเพิ่นซาดินง้อมง้อมอยู่ผู้เดียวโอ้ยผู้ใหญ่ๆจะเป็น
อืม
อัน
ก็นั่นแหละสะสะสะเมื่อนั้น
แต่ที่ตัวน้องผู้ใหญ่ๆจะเป็นซาดักดินกบกจุกกจุกขึ้น
ข่อยยี่ต้องเป็นผู้ดันรถขึ้นผู้สะออกบัดนี้
เพิ่นเฮ็ดจะฮอดไปแล้วเดี๋ยวนี้คะ
อันเดียวนี่เฮ็ดไปฮอดไสแล้วล่ะ
มันมันค่าฝนฝนหัวตะเบย มันค่าฝนอยู่สองสามมื้อบ่หั่นฝนหัวตะเบย
ยังมีสร้างเฮ็ดอยู่บ่
ก็สิ ก็จะได้ปิดไอ้ปิดอันนั้นแล้วล่ะ
สั่ง สั่งเพิ่นก็เข้ามาเฮ็ดอันปิดปิด
เออลุงลืมบอกไว้ฟัง
เออเออปิด
ปิดอันปิดคาง
อ่า
ปิดคางไว้แล้วก็เอาดินเข้าเต็มแล้วก็เอาน้ำ
เมื่อใด เมื่อใดมัน มื้อมื้อเออเพิ่นเอาน้ำใส่ไว้อยู่
พอดีกับน้ำใส่ล่ะครับฝนตกใส่
น้ำใส่ไว้อยู่ เมื่อใดนั้นเพิ่นจังสิมาเฮ็ดอัน
ฝนฝนตกแห้งอยู่บ่มื้อนี้
เอาอืม
มื้อวานมื้อก่อนตกแฮงอยู่ครับมื้อก่อนน่ะตกแฮงอยู่
ตกแห้งแล้วตรงนั้น อืม
อัน เพิ่นสั่งไว้เด้อ อันแม่นผมบ่ทันได้ไปก็สร้างเพิ่นสั่งไว้เพิ่นบ่ให้ซับลายใส่เฮือนเพิ่นเพิ่นบอกไว้
สับไล่
คันสิเฮ็ดให้เฮ็ดรูปคนฟันดาบหรือหยังจังซั่นถ้าสิติดฝาผนังหรือหยังก็ได้ห้ามให้สักลายเด็ดขาดเพิ่นบ่ให้สักลายเพิ่น
บ่ต้องเอาไล่ก็ได้มั้ย
บ่ต้องเอาลายติ
เพิ่นว่าบ่ให้ใส่ลายเพราะว่า
เออ
มันเป็นกะโหลกเพิ่นบ่ให้เอาเพิ่นบอกจังซี่
เออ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 บ่ต้องใส่ไล่บ่ต้อง
อย่าเอาอย่าเอากะโหลกให้พอเด้อ
เออบ่บ่บ่ใส่ไล่
ลูกก็บ่ดี
ตัวศาลบ่
เอา
พระอาจารย์บุญถมก็บ่ดีผู้ในสายของเฮาอยู่หั่นบ่ดีเบิดจะเฮ็ดเล่าลายใส่ว่าซั่น
ตัวตัวศาลบ่ต้องเฮ็ดไล่ บ่ถามมัน
อยู่อั่น
ตัวศาล
อยู่อั่นวิหารเพิ่นบอกบ่ต้องใส่ลายอิหยังเลยแม่นบ่พ่อ
ครับบ่ใส่ถ้าสิใส่ให้เฮ็ดเป็น
เออ เออ
รูปคนฟันดาบนั่นใส่
เออเฮ็ดแต่ลูกคนฟันดาบใส่เออลูกคนฟันดาบคือ
คนฟันดาบฟันหยังก็ใส่โลด ลงกันอยู่โลด
คือ
ถ้าสิเฮ็ดถ้าบ่เฮ็ดแล้วก็แล้วคือเอากระจกใส่เลยก็แล้ว
เออ เออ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 เข้าใจ
เพิ่นบ่ได้เจาะจงปานพูนเพิ่นบ่ได้เอาลิงเอาลายหยังใส่เลยเพิ่นบ่เอาเลย
เออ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 บ่เป็นหยัง
เพิ่นบ่มีลายติด
แฮ่งง่ายตัวนี้เนาะ
รถไฟ
แฮ่งง่ายตัวนี้
มันเป็นแบบบ้านเรื่องแบบบ้านกะโหลกน่ะมันบ่ดีเพิ่นว่าอย่าลืมเด้อบอกให้แน่ว่าซั่นบอก
เออ เออ
ครับ
ว่าถ้าเฮ็ดขึ้นมามันสิมักโลดเด้มักแล้วมันบ่ดีว่าซั่นเพิ่นว่า
อืมครับครับ
เวลาพระอาจารย์มัก
พระอาจารย์สิมักว่าซั่นเพิ่นว่า ตื่นขึ้นมาผมก็ได้เว้าผู้หญิงฟัง ว่าถ้าเพิ่นเฮ็ดแล้วพระอาจารย์สิมักได้หลายมันเอาออกยากเด้ใจเฮ็ดเด้อว่าซั่นเจ้าไล่ใส่เด้อ
<laughs> บ่ เอาธรรมดาก็ได้ดอกเฮ็ดไปธรรมดาดอก
เออก็จังซั่นแต่ก็ย่าสิได้พระแก่สลัก
บ่เป็นหยัง
ธรรมดาใส่กระจกที่
เออ
อืม
กระจกเอา
อืม
ที่กระจกมันก็งามมาละ
เออบ่ยากดอกเฮ็ดได้แท้ๆแล้ว เฮาปีนี้ล่ะ บ่ยากดอกมันจะลงแล้ว
เพิ่นบอกจังซี่เพิ่นบอกจังซี่แล้วมันผมก็คือพ่อเบิดลูกเผิงลูกเทียนเฮาแต่ละคน
ว่าแต่ ว่าแต่ปู่ให้สามตัวนี่ก็สบายดอกเฮาเนาะ
บ่สาม
เดี๋ยวสามตัวเพิ่นสิบอกอยู่เพิ่นบ่แม่นชุดนี้
แม่นแม่นแม่น
อืม
หาเงิน
เพิ่นสิมาผมอีกอยู่
มื้อ
หาเงิน
ครับครับ
ใกล้ๆมื้อพุ่นละเพิ่นสิไปหาพ่อออกศักดิ์อะใกล้ๆมื้อเฮาวันที่สิบสี่
หาเงิน มันดูก่อน
คือคือจั่งงวดว่างหั้นนะ
สิบห้า แต่ว่าแต่ว่าบอกบอกแล้วนะบอกว่า
เพิ่นเวียนเพิ่นเวียนหาสามตัวผมหลายเที่ยวแล้วเดี๋ยว
อืม
มัน
เดี๋ยวเพิ่นสิบอกสามตัวผมอยู่
เดี๋ยวจะไปคุยกับเรา
ตามเพิ่นให้จังซี่แล้วมันก็คล้ายๆสามตัวแล้วมันมีเลขห้าสองตัวแล้วอยู่หั่น
พ่อ
หาท้ายหาหัวคือได้อุ่น เบิ่งคักๆมันเป็นเลขห้าสองตัว
หาไทยหาหัวก็หาสามหาแล้ว
จังว่ามันเป็นหาท้ายหาหัวคือได้ผู้เดิน
หาสามหา
ครับ
พ่อสิได้มาเมื่อใดน้อ
เพราะว่า
หาเงินค่าน้ำมันรถกัน
โอ้บ่ยากดอกน้ำมันรถบอกแล้วนะน้ำมันรถบ่ยากดอกมารถ
น้ำมันรถแพงคัก
น้ำมันรถมารถบ่ยากดอก
น้ำมันรถบ่ยากดอกพะนะว่า
มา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 อย่าไปคิดยากแต่น้ำมันน้ำมันรถใด
พระอาจารย์เลาว่า
ฮะ
มามาเฮ็ดมาเฮ็ดน้ำมนต์แหน่พะนะว่า มาเฮ็ดน้ำมนต์แหน่
อัน อันเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นกำลังเรียนหนังสืออยู่เพิ่นก็สิเขียนให้ดีกว่าเก่าผู้ใดเพิ่นก็ไปเฮ็ดน้ำมนต์ก็ได้บาด
ครับมาเฮ็ดน้ำมนต์เบิ่งแหน่
แม่น เขียนให้งามเพิ่นว่า เพิ่นสิเขียนให้งาม
อันเพิ่นก็ฮู้บอกเฮาดีมากเพราะแปลได้อยู่ได้น้ำมนต์เนาะ
ย้อนมันเบิ่งเดียวเบิ่งเดียว
ครับครับ กับพ่อตีได้อยู่
มันแตก
เขาตีได้อยู่สองเทื่อเขามากับสิบเก้าก็ถือแล้วนะอันบางหันเก้าเจ็ดมันก็แม่นได้บ่หัน
ครับ
ถือเขาเจ้าก็ตีเป็นสองเก้าเจ็ดว่าหั่น
ครับ
สองเก้าเจ็ดหกเก้าเจ็ดดอก
ที่พ่อตีเป็นอัน
สองเจ็ดศูนย์กับ
หก
หกเก้าเจ็ดว่าหั่น
เก้าเจ็ดบ่
หกเก้าเจ็ดนั่นยายปา บอกอยู่หกเก้าเจ็ดมันเขียนให้วันที่ยี่สิบเอ็ดว่าหั่น
กับอีกอันหนึ่งก็เป็นหกหนึ่งเจ็ดติ
เออ
เดี๋ยวหมอก็ไปเคลียร์มันหาเดี๋ยวมันได้เบิ่งบ่ออกบ่หก บ่หกผู้สิเป็นหกผู้สิเป็นเก้าก็บ่ฮู้บ่
อัน
ยาอุตสาหะบ้าหอดเพิ่นว่าปูปูดำแล้วศูนย์เลยยาว่าซั่นว่าซั่น
นี่ก็คือตัวเลขความฝันของพ่อสมศักดิ์นะครับ ที่ในความฝันพ่อบอกว่า ทำอย่างนี้นะครับเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ ขีดเส้น กากบาทตรงกลางนะครับแล้วก็มีตัวเลข เลขสามเลขห้าสองตัวแล้วก็มีเลขหก เลขหกนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ความฝันพ่อสมศักดิ์สำหรับตัวเลข ชุดนี้นะครับ ก็สำหรับ ใครที่รับฟังนะครับก็ ไปพิจารณาดูแล้วก็แปล ปริศนาเอานะครับสำหรับ ในความฝันของพ่อนะครับ ส่วนแอดก็แปลเป็นตัวเลขออกมาก็ตามนี้นะครับ ถ้าใครจะจับเป็นสามตัวนะครับใครจะจับเป็นสามตัวก็ จะมีห้าสามห้า หกห้าสามหรือห้าหกสามนะครับ ถ้าจับสองตัวก็มีห้าสาม หกสาม ห้าห้า ห้าหกนะครับสำหรับตัวเลขที่มีสี่ตัวในช่อง สี่เหลี่ยมนี้นะครับก็ ให้ระวังหก กับเก้าเป็นตัวเดียวกันนะครับจะเป็นหกสามหรือเก้าสามด้วยนะครับ ก็ฝาก ท่านผู้ชมไปพิจารณาและก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ อันนี้ก็เป็นความฝันแบ่งปันจากคุณพ่อสมศักดิ์ พ่อจ้ำยโสนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับผม งวดที่แล้วก็ พ่อก็ให้หนึ่ง หกเจ็ดในวันสุดท้ายนะครับที่แอดได้สรุปตัวเลขให้ ให้ นะครับที่หนึ่งหกเจ็ดนะครับ ถ้าใครติดตามความฝันของพ่อสมศักดิ์ก็น่าจะเข้าใจแล้วก็น่าจะมีโชคนะครับ เพราะว่าแอดก็เคยบอกว่าหกกับเจ็ดตัวเดียวกันนะครับ หนึ่งหกเจ็ดก็ไปตัดเล่นก็จะได้ แน่นอนครับหกเจ็ดหรือเก้าเจ็ดนะครับ สำหรับ งวดนี้นะครับ ให้ไป เสี่ยงโชคกันนะครับ ห้าสามหกสาม นะครับห้าสามหกสามที่พ่อเน้นๆก็คือห้าสามนะครับ ห้าสามสามห้านะครับบนล่าง เออก็ให้ไปพิจารณาดูครับก็ ฝากหกสามเก้าสามด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับผมขอให้ท่านโชคดีครับที่เข้ามาติดตามรับชมขอให้มีโชคลาภทุกคนนะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทรัพย์เทวดาให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดนะครับสำหรับการ ติดตามหาตัวเลข ไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ขอให้ท่านโชคดีครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิป ความฝันของพ่อสมศักดิ์นะครับความฝันของพ่อสมศักดิ์ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอให้ท่านผู้ติดตามรับชมทุกท่านที่ เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับขอให้โชคดี มีโชคลาภในงวดนี้นะครับวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ ขอให้ท่านโชคดีครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมและกดติดตามให้นะครับเป็นกำลังใจ ให้กันเสมอมานะครับขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ